สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาทำรถ อยู่ที่บ้านด่านบุรีรัมย์นะคะ รอนานการช่าง เอ๊ะ
มาทำไมอ่ะ
มาซื้อดอกไม้
โอ้ตามตามผัวมาอีกแล้ว
<laughs>
ผัวไปไหนนี่ต้องตามมาเห็นได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
มองมานั่นโว้ ตบมองขนาดนั้นโด
มีผู้เดียวยังหวงปานนี้ถ้ามีสองคนสิปานใดเอา
อย่าคนดีละสวิงสวิง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะ
<laughs> รอนาน
เรื่องมันคิดดีว่าไรเลยครับ
<laughs> รอนานการจ้างสมคำล่ำลือนะคะ
วัยรุ่นสวิง
สองมือก็บ่แล้ว
โอ้ยสามหมื่นเลยเนี่ย
เออ สามมือแล้ว
เรื่องสลับเม็ดนะฮะ
ยูเซวะ นี่ดิ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย มันก็เป็นจั่งซี้ ว่าคุณมาได้ยังไงคะเนี่ย
ก็มีลูกน้องไปรับอะครับ
อ๋อ ลูกน้อง
ลูกน้องลูกน้อง ต้องปกตินี้ ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาตื่นผมเลย
<laughs> ตอนที่เราโทรไปคุณตื่นแล้วจริงๆ หรือว่าคุณเพิ่งนอนเพิ่งตื่นคะ
ผมกำลังสลึมสลือครับ
ผมกำลังทำไมอยู่
<laughs>
ครับผมกำลังเหลาอยู่
แต่งตัว อันนี้คือแต่งตัวสไตล์อะไรคะ
ไหนเอาของมามา
ตายเอ่อ
ทดสอบ โอ้มึงคือคิดจังสิวะ
อย่าง ผิดตรงไหน
มึงบ่ซ้ำกันดิ
โอ้ย ไหนลงมาอันไหนเราลงมา
เดี๋ยวอยู่ตัวนี้
อู้หู
เอ้ย
โอ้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 
อย่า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 ใจเย็นใจเย็น
เราขับรถซิ่งมาแล้ววันเนี้ย
มันคือยืนมาทำไม อ่ะ แค่ สังเกตมันตัวนี้มันยืนมามันมาติดตัวนี้ติดตัวนี้ใช่ปะ
อะไรเลยแต่ว่า
บ่หลายดอกสำหรับ ใส่
อะไร นี่ติดสนิทเลยเหรอ
ใส่ว่าจั่งซี้
คัน คันลงว่าอะไร คือเขาต้องเอาอย่างห้องวะ จะเป็นพาละ
แซมมาผ้าขอเหล็กแซม
ได้บ่ ได้บ่ มันติดบ่เนาะ ปากมันติดบ่ ได้เอาของออกตรงนี้
ตอนนี้เขากำลังตั้งใจทำกันอยู่นะคะ
ห้องเที่ยว
มัน ขาหรือเปล่า
เออนี่ อะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
เป็น โอเคอันนี้เลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันไม่สนุกว่ะ
ซูเปอร์แมน
เอา
เฮ้ยเจ้าคันนี่เห็นแน่นเลยเลย
เห็นแล้ว
แน่นได้ปะ
อืม แล้วช่องนี้มันได้กันบ่นี่
มันต้องเยอะบ้านข้างนี้
เอาของงอตัวหนึ่งมา นู่นเอาของงอ ไหนเสียมนี่
ได้วันไหนวะ
เขา
เออเออ
ก็เบิ่งช่องไฟเบิ่งมันมามัน มันห่าง
เรามาชมในคลิปถัดไปนะคะทุกคน เอาไว้แค่นี้ก่อนเขาตั้งใจทำงานอยู่เราไปเล่นไม่ได้
เออ ได้บ่เฮ้ย ห่างบ่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็บ่ห่างซ้ำมัน
ห่างได้ห่างได้บ่
มันก็บ่ห่าง